เกิดดราม่าหนักสำหรับหมอลำไอดอลสองค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊ก อ่าได้รับผลกระทบหลายค่ะพี่น้องมีคนแซะเล่าว่าไปทั่วไปทีบแล้วเขาไปอ่านอยู่ในหันโอ้ยเว้ากันเมามันว่าเราบ่มีความเหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ว่าเราเสียงบ่ดีบ่ถูกคีย์บ้าง แล้วก็มี เอฟ ซี ของฝ่ายเล่าโต้ตอบกันไป มันพะยะค่ะพี่น้องบ่อยากให้ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องไปชมผลงานของเราในคลิป ว่าเราเหมาะสมที่สิเป็น ซี อี โอ ว่าเราเหมาะสมที่จะเป็นผู้คัดเลือกหมอลำไอดอลบ่ค่ะ ไปชมกันค่ะพี่น้อง
จดหมายใครมีสามสองส่งน้องมาเป็นพระจำห้ามงองเจ้าก่อคนเดิมส่งมาเป็นเดิมจำไม่อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนละที่ยังรักนะ ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางจึงบอนอ้อนแฟนเห็นใจ เจ้าคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายอ่านนี่คงซ้ำสองบ่อยากมองละขั้นบ่ชอบแต่จอมฉีกมันเลยก็ดังขัว ดังขัวฉีกมันเลยก็ดังขัว ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีดอยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรรักนางใจ หนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบจากใจแนบมาสามซอ โยกย้ายน้ำกันยกย้ายน้ำกันเฮ้ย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  เจ้าบ่มองคงตายแน่ คงตายแน่สิโทนแก่ขนาดอาทวนหากแม่นวลบ่จ้องสีตามต้องหอดเทือนละจังแม่นเบาสู่เทือนหัวปกพังก็ดังแก่ ดังแก่หัวปกพังก็ดังแก่ หากดวงแดวไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย หากดวงแดวไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งคืนมาทั้งสามสอง
รอบนะครับผมไปกับทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะก็ คุณเอ็ม ศูนย์สามคุณหลันครับ
กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร ตอนที่น้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านนอนซึมเป็นปี ไม่เป็นอันกินและนอนเลยพี่รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเหียโอ้เมืองมุกถิ่นงามพี่ชวนน้องข้ามฝั่งโค้งนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือที่มันดอยข้ารักษาความเข้มจุดเทียนบูชาที่ฐานพันเล่มให้รักเติมเต็ม อย่ามีวิแวววาว แวง หัวใจเฮียนั่งเป็นแรงหัวใจเฮียนั่งเป็นแรงพี่เอ๋ยเก็บไว้ให้แน่อย่าให้ไผยืมต่อแท้แท้ใจน้องแม่นหน่วยเดียวอย่าให้เบี้ยวคือหน่วยบักแตงหัวใจแพ้คามันเป็นลานเฮียลงห่านขายก๋วยเตี๋ยวพีตั้ง
นี่ก็เศร้าถอน เออจริงๆอย่าไปใจบอดมากจะไปว่าทำไมว่าโค้ชร้องผิดคีย์อยู่เลยเอ้าเขาว่าแม่นนักร้อง เธอ นางไม่ไปเป็นก็ได้นะเป็นโค้ชเป็นอย่างอ่ะแต่รายการแต่รายการเขาให้ความสำคัญ อันสูคู่ไปว่าเฮียหน่อยนั่นนางโตดโหมดเฮียหน่อยนางโตดโหมดร้องเพลงว่าเป็นคือได้เขาไปเฮ็ดรายการหมอลำไอดอลเฮียหน่อยร้องเพลงได้แย่มาก เฮียหน่อยคือได้ไปเฮ็ดเป็นอย่างเรามีความคิดเรามีความคิดเอทรายการ รายการไม่น่าเอาเฮียหน่อยไปทำแล้วเฮียหน่อยร้องเพลงอุ้ยห่วยแตกมาก กูศูนย์ เห็นบ่ เขาก็เฮียหน่อยไปบัดเนี่ย ศูนย์ เฮียหน่อยนะร้องเพลงเฮียหน่อยไม่น่าไม่น่ามาทำหมอลำเลยร้องเพลงกับบ่เป็นบ่เป็นคนอีสานร้องลำกับบ่เป็นเห็นบ่ เราก็ได้ไปเฮ็ด บางครั้งอ่ะ เขาเอาความครีเอทเขาความสามารถด้านอื่นมันเป็นเขาจะเอาเสียงอย่างเดียวสู สูไปหาดาเจ้าของรายการปุ่นน่ะร้องเพลงเป็นบ่ ศูนย์ เออ นั่นล่ะ เขาไปน้ำน้ำเจ้าของค่าย บางครั้งก่อนที่เราจะจะไหว้คนอื่นอ่ะ เราต้องศึกษาก่อนว่ารายการเขาต้องการอะไร เนาะพี่น้องผู้ใดมาโพสต์อีกไปสาบมันบัดนี้เฮา อย่ามาหา ตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อฉันทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ฉันพูดเลยนะ ฉันหูหนวกตาบอด ทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ มีหน้าที่รับชมยูจะซื้อแขวขังเทิงน่ะนะ รายการเขาคิดมาดีแล้ว มันเป็นสีสันบ้าง มันก็ต้อง ถ้าพวกเธอจะเอาคนเก่งๆเอาคน พวกเธอรายการจะไม่มีสีสัน พวกเธอก็จะได้เจอแต่พวกโค้ชหน้าเดิมๆ บางครั้งรายการมันต้องการมีอะไรใหม่ๆ เธอ เออ จริงๆ เชื่อผม เชื่อผม เรามีหน้าที่เชียร์เราก็เชียร์เสพเสพข่าวไปตัว เสพความบันเทิงไปตัว ชีวิตบ่ได้อยู่ยากปานนั้นเด้พี่น้องบ่แม่นว่าสิเอาถือเอาแต่ถูกใจเจ้าของมันไม่ใช่ ถ้าว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ข้อยบอกเลย ข้อยอะทีมผู้ใหญ่บ้าน หูหนวกตาบอดเชียร์ไปตัวเลยกันนะ มันได้มักไปแล้วแหมทีมนี่แหม แม่นแม่นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในกระเออ เขาก็เขามองหมดแล้วเขายังว่าเขาน่ะเก่งรายการเขาเก่งพี่น้อง เขามองออกแล้วว่าสิ ผู้ใดสิมาต่อยอดรายการเขาเสียในรายการมีกระแส โค้ชเสียงดีๆพวกเจ้าก็สิได้พ้อแต่หมู่โค้ชเก่าๆพวกเจ้าก็ต้อง เออ ให้โอกาสเขาก่อนว่าแม่นว่า เจ้าสิไปกัดไปแขวะ บางครั้งน่ะ ก็อย่ามีอคติมาก ชีวิตมันไม่ได้
นั่นแหละค่ะพี่น้องเทคนิคการคัดสรรคนเขามาเป็นนักร้องของเราหลากหลายเด้ค่ะเช่นน้องสแตมพิมมาดาเนี่ยเราคัดเลือกเราออดิชั่นนะตั้งหลายรอบนะคะพี่น้องไปแอบเบิ่งเล่าอยู่จนได้หนึ่งเดียวมานะคะพี่น้องแล้วก็น้องเจนนี่ซีโฟก็ได้เป็นขวัญใจมหาชนเล่าเอาขึ้นเวทีนำสร้างสีสันแล้วก็ สนุกสนานแล้วก็มีคนติดตามจนเท่ามื้อนี้ น้องยูริโตเกียวมิวสิกเราก็เข้าไปเบิ่งในโลกโซเชียลต่อๆเราก็จับมาปั้นมาแต่งมาเจียระไนจนเป็นเพชรเม็ดงาม ครูจูนจั่งซี้เราก็อยู่ในโลกโซเชียลที่เปิดกว้าง เราเห็นว่าดีเราก็ทักไปแนะนำแล้วก็ชวนมาร่วมงานจั่งซี้เป็นต้นแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนที่บ่ได้เว้าในคลิปนี้ค่ะพี่น้องไปฟังคลิปต่อกันอีกค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อครูจูน ครูจูน ฉันคุยกับนางแล้วเมื่อคืน อืม ครูจูนลำซิ่งหม่อนเดี๋ยวครูจูนรอติดตามว่าจะมาในรูปแบบไหน นะครับเพียงรอติดตามแต่ว่าผมติดต่อไปแล้วล่ะ
เอาหมดแล้วบอกเอามาส่งให้
เว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาแล้วกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันเป็นน้องอ้ายสิคิดจั่งใดหรือว่าเจ้าฮับได้
นี่แหละค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้องสแตมโตเกียวมิวสิกน้องยูริโตเกียวมิวสิกหรือว่าน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกล้วนแต่บอสบิ๊กเล่าเป็นผู้คัดเลือกทั้งสิ้น บุคคลเหล่านี้หรือศิลปินเหล่านี้โด่งดังอยู่ใน แถวหน้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับบอสบิ๊กนะคะ คนดีคนเก่งสู้ต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ